สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีมีนนะคะ ทั้งคนโสดและคนมีคู่นะคะ ประจำวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเนาะก็คงเป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ ไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเนาะ ก็ช่องของเมย์แบ่งวันที่ตามฝั่งตะวันตกนะคะรายละเอียดต่างๆเมย์ให้ไว้ใต้คลิปหมดแล้ว ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ไอ ดี ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะนะคะ ใครที่อยากรู้ตัวเองอยู่ราศีอะไรช่องของเมย์แบ่งวันที่ตามฝั่งตะวันตกรายละเอียดต่างๆเมย์ให้ไว้ใต้คลิปหมดแล้ว ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ไอ ดี ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับความรักของชาวราศีมีนนะ ความรักของชาวราศีมีนนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า โอเคค่ะ มา มาเริ่มกันเลยนะคะ ความรักนะคะของชาวราศีมีน ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่เนาะ สิบ นะคะ สิบถ้วย ten of cups นะคะ six of coins page of wands นะคะ page of pentacle page of wands แล้วก็ โอเค page of wands นะคะ แล้วก็ page of coins เหมือนกันเนาะ Queen of Wands นะคะ ไพ่ Death นะคะ ไพ่ The Fool ไพ่ห้าไม้เท้านะคะ แล้วก็ Queen of Coins นะคะ โอเค คนโสดก่อน คนโสดมีโอกาสที่คุณจะได้เจอความรักที่สามารถจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ดีนะคะ ไปได้ดีในอนาคต อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณนะคะ คนนี้เท่าที่เมย์ดู ถ้าคุณรอคนเก่าอยู่ไม่ใช่คนเก่านะ มีโอกาสที่จะเป็นคนใหม่ๆค่ะ คนคนนี้จะเป็นคนที่เขาเห็นค่าของคุณ เขามองว่าคุณเป็น The Empress นะคะ เขาเป็นคนที่เห็นค่าของคุณจริงๆ เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าคุณเห็นค่าตัวเองมากขึ้น แล้วคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ เขาจะแฟร์กับคุณมากๆ ไพ่หกเหรียญนะคะ Six of Coins ก็คือมีการให้และการได้รับที่เท่ากันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แฟร์ๆ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณไม่ต้องร้องขออะไร ไม่เห็นคนคนนี้เขามายื่นความสัมพันธ์นะคะ มายื่นมา offer บางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ แต่มันอาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่มากมายนะคะ บางคนอาจจะหมายถึงการมีคนมามายื่นในเรื่องของมิตรภาพดีๆให้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีธาตุไฟได้นะคะ Queen of Wands ขึ้นมาเนาะ ก็คือเมษสิงห์ธนูนะคะ มันเป็นไพ่ของการเป็นช่วงของการเริ่มต้นใหม่ๆเพื่อ The Fool ขึ้นมาไม่ว่าบางคนบางท่านบางท่านอาจจะอ่านว่าเป็นไพ่ The Fool อาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ที่ไม่จริงจัง แต่เท่าที่เมย์ดูตอนนี้มันเป็นไพ่ Death แล้วก็ไพ่ The Fool ขึ้นมานะคะ มันเป็นการที่เป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนตายแล้วคุณเกิดใหม่ เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเพิ่งเลิกกับใครมา หรือว่าคุณอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์ที่แย่ๆ ผ่านการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างมา แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องได้เริ่มต้นใหม่ ไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นมานะคะ มันยังมี challenge บางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องเจอในความสัมพันธ์นี้แน่นอน ความสัมพันธ์ใหม่ที่คุณจะต้องเกิดขึ้นนะคะ แต่ไพ่บอกว่าอยากจะให้คุณอดทนนะคะ แล้วก็อยากจะให้คุณค่อน ใช้เวลาในความสัมพันธ์นี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีอะค่ะ เป็น ถ้าภาษาไทยก็คือความสัมพันธ์ที่ต้อง เกื้อหนุนกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันและกันนะคะ มันเป็น energy ที่ว่าคุณทั้งคู่ คนคนนี้เข้ามาแล้วเขาไม่ได้หวัง อะไรในตัวคุณมากมาย สิ่งที่เขาต้องการกับคุณก็คือ ง่ายๆคือเขาต้องการแค่จะยื่นมอบสิ่งดีๆให้ ไม่จะพูดยังไง <laughs> ต้องการแค่จะยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ ต้องการที่จะให้สิ่งที่มีค่ากับคุณคือความรู้สึกดีๆนะคะ การดูแลคุณ การห่วงใยคุณ เพราะเขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่มีค่า แล้วเห็นว่าคุณควรที่จะได้รับสิ่งนี้นะ นี่คือคนใหม่ๆที่คุณจะได้เจอนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วไม่บอกเลยนะคะ มีโอกาสที่คุณจะตั้งท้อง มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ มีโอกาสจะได้ลูกแฝดนะคะ มีโอกาสนะ เพราะเป็นไพ่เด็กขึ้นมาสองใบนะคะ ก็เป็นช่วงที่ความรักนะคะ น่าจะผ่าน ความยากลำบากหรือ challenge อะไรบางสิ่งบางอย่างไปแล้ว นะคะ มีโอกาสเป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่มันมัน คุณทั้งคู่จะดูปรับ balance กันได้มากขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์ดูมีความสุขมากขึ้น ดูมีดูมี passion กับกันและกันมากขึ้น เหมือนกลับมามี passion กับกันและกันใหม่ ความสัมพันธ์ดูมีความเข้าใจและค่อยเป็นค่อยไปมากขึ้นนะคะ ก็คือ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมากขึ้นนะคะ อะไรที่มันแย่เปลี่ยนไปแล้ว ช่วงนี้จะเห็นคุณค่าของกันและกันนะคะ แล้วก็เป็นทางผู้ให้และเป็นผู้รับแบบเท่ากันนะคะ น่าจะมีโอกาสได้เดินทางร่วมกันด้วยนะคะสำหรับในบางคู่นะ แต่เท่าที่เมย์ดูอ่ะมันไม่มีอะไรเลยที่มันจะขึ้นว่าไม่ดีนะคะ มีโอกาสจะได้ร่วมหอลงโลงนะคะ หรือตกลงความสัมพันธ์ พัฒนาไปถึงขั้นที่ อยู่ร่วมกัน บางคนอาจจะไม่แต่ง แต่อาจจะตัดสินใจว่าโอเคเราจะคบกันแบบจริงจัง แล้วเราก็จะซื้อบ้านซื้อรถด้วยกัน มีครอบครัวด้วยกัน บางคนอาจจะวางแผนมีลูกนะคะ เป็นไปได้นะ แต่เท่าที่เมย์ดูตอนนี้อะไรที่มันแย่ อะไรที่มันเหนื่อย อะไรที่มัน เคยติดขัดมาก่อนในอดีตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่ แม้ว่ามันจบไปแล้วล่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องได้ได้ได้ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ได้ได้เสี่ยงอะไรใหม่ๆกับความรักนะคะ เหมือนคนทั้งคู่ได้ได้มาเริ่มต้นศึกษากันใหม่ในอีกมุมหนึ่งในอีกด้านหนึ่งของความรักความสัมพันธ์นะ ถือว่า ดีนะคะ ไพ่ค่อนข้างจะสวยนะคะ สวยงามเลยล่ะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีมีนนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีมีนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ Chaos and Conflict นะคะ Time for a nap นะคะ แล้วก็ To be fair อย่างที่บอกไปว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันจะได้ให้และการได้รับที่มันเท่าๆกันนะคะไพ่บอกว่าถ้าคุณอยากจะให้ถ้าคุณอยากจะได้อะไรนะคะ To be fair ก็คือบางทีคุณอาจจะต้องให้คู่ของคุณก่อนนะคะ แล้วก็ เหมือนการที่คุณให้เขามันก็เหมือนการที่ทำให้เขารู้ว่า standard คุณหรือมาตรฐานคุณอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็การที่คุณคือ จะพูดว่ายังไงดี ถ้าคุณอยากได้การดูแลแบบไหนให้คุณให้กับให้คู่ของคุณแบบนั้นก่อน ซึ่งมันจะทำให้เขาได้เรียนรู้ว่าเขาควรจะตอบคุณกลับมาแบบไหนนะคะ ถ้าคนคนนี้เป็นคนที่อยู่ในระดับเดียวกันกับคุณ เขาจะตอบตอบแทนคุณหรือตอบแทนความรักคุณหรือตอบแทนสิ่งที่ให้กับคุณน่ะ จะอยู่ในระดับที่เท่ากันกับคุณหรือบางทีอาจจะมากกว่านะคะ Chaos and Conflict แล้วก็ Time for a nap ไม่รู้สึกว่าอะไรที่มันแย่เนี่ยมันจบไปแล้วเป็นช่วงเวลาของการที่คนทั้งคู่จะได้พักผ่อนนะคะ พักผ่อนพักศึกนะคะ ไม่ต้องทะเลาะกันแล้วเป็นช่วงเวลาของการที่ความสัมพันธ์อยู่ในจุดที่ ดูเบาขึ้นดูแบบดูดูคือดูหายใจโล่งอะค่ะดูหายใจโล่งดูแบบดูได้พักผ่อน การเดินทางร่วมกันการพักผ่อนร่วมกันก็มีโอกาสที่ความสัมพันธ์มาดีขึ้นส่วนคนที่คนโสดอยู่นะคะก็มีโอกาสนะ หาทางเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนด้วยกันต่างจังหวัดด้วยกันก็อาจจะทำให้คุณ ทั้งคู่รู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่ได้นะคะเอาเป็นว่า ต้องการอะไรให้ได้ให้ให้แบบนั้นก่อนแล้วก็หาเวลาไปพักผ่อนร่วมกันหาเวลาไป ไปเดินทางท่องเที่ยวร่วมกันก็มีโอกาสที่จะทำให้อะไรที่มันแย่นะคะเพราะ Chaos and Conflict กับห้าไม้เท้าขึ้นมามาอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะคะเอาเป็นว่าอะไรที่มันเคยทะเลาะกันมาก่อนอะไรที่มันเคยแย่หรือมันมีเรื่องดราม่ามาก่อนในอดีตเนี่ย มันจะจบลงได้หนึ่งด้วยการที่คุณจะต้องให้ก่อนให้บางทีอาจจะไม่ต้องให้สิ่งของนะให้อภัยก็ได้ให้อภัยเขาก่อนก็ได้นะคะแล้วเขาก็จะพยายามปรับตัวไม่บอกนะถ้าเขาอยู่ใน stage เดียวกับคุณนะคะเพราะเป็นการแบบภาพรวมคงไม่ได้ดูแบบเจาะจงได้ขนาดนั้นนะคะบางคนอาจจะคุณอาจจะพยายามให้แล้วแต่เขาก็ยังไม่เห็นคุณค่าของคุณบางทีมันอาจจะถึงเวลาที่คุณจะ move on ก็ได้นะ โอเคก็ให้คำแนะนำเท่าที่ดูไม่น่าจะมีอะไรมากมายค่ะให้ก่อนแล้วคุณคุณจะได้รับ อย่าร้องขอโดยที่คุณยังไม่ได้ให้นะคะแต่ให้ก่อนแล้วกันถ้าเขาเป็นคนที่ ที่เขาอยู่ใน mindset เดียวกับคุณยังไงคุณก็ได้รับสิ่งที่คุณต้องการแน่นอนนะคะไม่ต้องไม่ต้องไปหาเรื่องทะเลาะกันแล้วนะคะหาเวลาเดินทางท่องเที่ยวร่วมกันหาเวลาพักผ่อนร่วมกันจะทำให้อะไรดู flow มากขึ้น energy ดูดีขึ้นนะคะไม่หนักอึ้งเนาะเอาเป็นว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วค่ะสำหรับชาวราศีมีนเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอาทิตย์หน้าเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ